อุบัติเหตุก็เกิดตอนที่กลับจากทำงานแหละครับกลับจากถ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดนะครับแล้วก็แบบว่าเหมือนแบบมีพี่มอเตอร์ไซค์พี่ มอเตอร์ไซค์ส่งของครับเขาก็ขับผ่าไฟแดงมาใช่แล้วก็ชนกัน นั่นแหละ
เป็นไงตอนนั้น
ก็ตกใจอะครับเกิดมาไม่เคยชนใหญ่เลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณพี่เต้ดาวิดด้วยนะที่แนะนำทะเบียนใหม่ให้ผมนะครับผม เปลี่ยนทะเบียนปุ๊บชนปั๊บเลย
เพิ่งเปลี่ยนเหรอ
เพิ่งเปลี่ยน
ไม่ได้เปลี่ยนรถนะเปลี่ยนทะเบียน
เพิ่งเปลี่ยนเออเต้โทรมาบอกผมบอกว่าเออเอ้ยคิมทะเบียนเองเนี่ยมันไม่กิมันไม่แบบว่าไม่ส่งเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภการงานนะเว้ย
เออ
ไปเปลี่ยนเป็นเลขนี้เลขนี้ list มาให้ผมเลยผมก็ไปหาซื้อทะเบียนมา
เออ
ทุกวันนี้ทะเบียนงออย่างนี้เลยอะ
เป็นไง ทะเบียนใหม่นะ
ทะเบียนใหม่อะงอเป็นลูกตัววีเลย
ไม่อะตอนซื้อใหม่เราดูหรือเปล่าว่าเอ้ยทะเบียนใหม่เป็นยังไงอะไร
ก็ดีครับมันส่งเสริมเรื่องการงานผมก็ยังมองว่าเป็นอาจจะเป็นทุกขลาภก็ได้นะอย่างปีนี้อาจจะจู่งานละครก็เข้ามาทั้ง3-4เรื่อง ก็ถือว่าแบบอาจจะเป็นทุกขลาภก็ได้เออ
แต่รถเป็นยังไงบ้างไหมคะ
แล้วก็ซ่อมหลายบาทครับคือจริงๆแล้วก็ฝั่งคู่กรณีก็เป็นฝ่ายผิดแหละแต่ว่า
รถก็ไปหนัก
เราก็ใจดีไงเออก็ยอมความกันไป
บอกว่าจะดีเพราะอะไรนะ
เขาจำเราได้เขาไม่เรียกคิมมอนนะ
เออ
เขาเรียกน้องมิ่งครับจากเดือนเกี้ยวเดือนใช่จากเดือนเกี้ยวเดือนก็เลย
ชื่อใจเลยใช่ไหม
อ่ะโอเคหรือว่าเป็นแฟนคลับกันเขาบอกดูซีรีส์ผมตั้ง7-8รอบอะไรอย่างเงี้ยเออวนตาม7-8รอบโอเคครับได้ได้ไม่เป็นไรก็ถือว่าซวยๆกันไปเพราะว่าพี่เขาก็รถพังแล้วพี่เขาก็แบบว่าเจ็บตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ยอมกันไปตอนแรกก็ไปคุยกันที่สถานีตำรวจนั่นแหละนะครับยันเช้าแล้วทีนี้มันวุ่นวายไหนจะต้อง
เออ
ไปขอกล้องวงจรปิดแจ้งความอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันตกลงกันก็คือซ่อมใครซ่อมมันกันไป
พอเราซ่อมหนักไหมคะ
หนักครับหลายหมื่นอยู่ใช่ก็หายหมดเลยอะไอ้กระโปรงหน้า
ถือว่าเป็นหนักสุดในตั้งแต่เกิดมาเลยไหมที่ชน
หนักที่สุดตั้งแต่เกิดมาครับตัวเองก็หน้าชาอยู่แต่ว่าลำพังเจ้าตัวก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับแล้วก็คู่กรณีก็ยังมาคุยกันที่โรงพักได้ไม่เป็นอะไร
เขาได้มีตามมาถามบ้างไหมว่าแบบว่าเออเป็นยังไงกันบ้างหรือว่าพอแยกย้ายกันต่างคนต่างดูก็เลยไม่ได้อะไรกันละ
ก็วันนั้นคุยกันเยอะครับเพราะว่าใช้เวลาตั้งแต่เที่ยงคืนจน6 โมงเช้าอ่ะก็รอพอแยกย้ายกันแล้วก็ขอบคุณกันละกันก็แยกย้ายกันด้วยดีก็หวังว่าพี่เขาก็จะไอ้นี่ด้วยแหละพี่เขาก็เล่าชีวิตให้ฟังว่าพี่เขาก็ลำบากอะไรอย่างเงี้ยซ่อมลำพังซ่อมให้เรา
ก็ไม่ไหว
ไม่ไหวผมตอนแรกผมก็ถามว่ามีผ่อนผมไหมอะไรอย่างเงี้ยแกก็บอกไม่มีไม่มีโอเคก็ไม่เป็นไรไหนๆก็เคยติดตามผลงานซีรีส์กันก็
แฟนคลับเนาะ
เปลี่ยนเป็นการติดตามเรื่องต่อๆไปแล้วกันนะครับ
อ่าฝากบอกพี่เขาไปแล้ว
เผื่อดูอยู่เผื่อดูอยู่ครับผม
แล้วเรารู้สึกว่าฟาดเคราะห์ไหม
เออ ผมก็พยายามคิดในแง่ดีชีวิตมันต้องคิดบวกเนาะพอคิดบวกเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเอ้ยงั้นก็ถือว่าเป็นทุกขลาภแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยก็เรื่องดีครับก็มีละครเข้ามา2-3เรื่องนะช่วงท้ายปีแท้ๆเนี่ยแต่เข้ามาพรวดเดียวอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีครับก็ทำงานชดใช้การซ่อมรถกันไป
เปลี่ยนไหมทะเบียนจะเปลี่ยนอีกไหม
มันก็
เอาไว้ก่อน
ถ้าเป็นทุกขลาภก็โอเคแต่ทุกทีเดียวพอแล้วลาภล้วนๆเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
พูดถึงทุกขลาภก็คือเหมือนว่า งานรุมค่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ครับก็หลังจากที่นอนพักมาเยอะนะครับผมตลอดประมาณครึ่งปีนี้ก็แบบมีแต่งานประจำงานแบบไปแสดงออก ซิทคอมก่อนบ่ายใช่ไหมครับแล้วก็จัดรายการอะไรอย่างเงี้ยก็ได้พักมาครึ่งปีแล้วมันรู้สึกเบื่อรู้สึกแบบทำงานน้อยเกินไปนะครับผม
ตอนนี้เป็นไงคะ
หลังจากรถชนก็ตอนนี้ก็โหแน่นนะครับ7 วันเลย ใช่
7 วันเลยไหวเนาะ
7 วันไหวไหมเพราะว่าผมพักร่างกายมาเต็มที่นี่อ้วนหมดแล้วเนี่ยเออนะครับพอถึงเวลาแบบว่าทำงานให้หน้าตอบกันบ้าง
เออ มันต้องลุกขึ้นมาแบบฟิตอีกครั้งหนึ่งไหมพอต้องมาทำงาน7 วัน
ฟิตฟิตครับช่วงนี้ก็มันไอช่วงนั้นก็คิดซะว่าเป็นโหมดเพิ่มน้ำหนักละกันกินให้อ้วนก่อนแล้วก็เวลาเดี๋ยวไปเล่นกันเนี่ยไปออกกำลังกายมันก็จะได้แบบ firm firm มีแรงเล่น
มีแรง ตอนนี้ก็คือออกกำลังกายอยู่เพื่อ
เริ่มต้นแล้วครับเพราะว่าต้องเตรียมการถ่ายมันไม่ใช่แค่เรื่องนี้เรื่องนี้นี่ก็ถ่ายก่อนครับแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราก็ต้องรับบทบาทแบบหล่อเท่บ้างอะไรบ้างอันนี้เป็นบท comedy
อ่า
เออเราก็แบบเอาใช้หน้าอ้วนๆก่อนเออแล้วก็แบบว่าพอไปสายหล่อเท่อะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกลับมา
ค่อยกลับไปพอ
shape บะ
แปลว่าเรื่องนี้จะได้เห็นพี่กิฟที่แบบมีแก้มมีอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ไม่มีไม่หรอกครับอีกไม่กี่วันผมก็ลงแล้วผมเป็นคนผอมง่ายมาก
เออแต่ละบทแต่ละที่เรารับมามันแตกต่างกันยังไงบ้าง
อ่า อย่างเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีความ comedy สูงมากเลยครับกับมนต์รักลูกทุ่ง2567เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่รับบทเป็นตัวละครในตำนานที่คนชื่นชอบกันด้วยนะครับบทแว่นเนี่ยเป็นที่พูดถึงแล้วก็เป็นบทที่คนคาดหวังความสนุกอะเพราะว่าคู่พี่ขาวอะ เออจะเป็นคู่ที่ค่อนข้างดราม่าเพราะงั้นเราต้องดึงความบันเทิงใช่
ที่เรา
คู่เราแว่นกับบุปผาเนี่ยก็เลยต้องทำสร้างความบันเทิงให้เต็มที่เพราะฉะนั้นสิ่งที่ กดดันมันก็คือการทำยังไงให้มันดึงบรรยากาศเศร้าๆดิ่งๆอะกลับมาให้มันสนุกสนานให้มันมีกลิ่นอายของละครเพลงมนต์รักลูกทุ่ง เหมือนเดิม ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็แบบโหเป็นรุ่นพี่สุดเท่อะไรอย่างเงี้ยอีกเรื่องหนึ่งนี่ก็ยิ่งเลยเป็นแสดงเป็นดาราด้วยต้อง keep cool keep เท่ keep หล่อ
แต่ละเรื่องมันไม่เหมือนกันเลยนะ
ต่างต่างวัยด้วยครับอืมก็ต้องทำการบ้านเยอะๆแหละ
แต่ 7 วันนี้เราจะแบบว่าสับเปลี่ยนยังไงสวิตช์กันยังไงบ้าง
อืม จันทร์อังคารพุธก็ตลก
เออ
พฤหัสศุกร์เสาร์ก็แบบว่าเป็นแบบว่าหล่อๆเออแล้วก็เสาร์อาทิตย์สลับคิวกันก็
อ่า
เป็นแบบเท่ๆกันไปอืม
ปกติเราเคยรับงานเยอะขนาดนี้ไหม
ก็ช่วงพีคๆช่วงพีคๆก็ประมาณนี้ครับช่วงพีคๆช่วงสมัยเดือนเกี้ยวเดือน
แบบสามเรื่องพร้อมกัน
Gen Y Series พวกนั้นก็ทำงานประมาณนี้อืม
แต่ว่ามันคือถ่ายสามเรื่องพร้อมกันสาม character พร้อมกันเนี้ย
ตอนสมัยเดือนเกี้ยวเดือนมันจะเป็นอีเวนต์สลับถ่ายครับนั่นคือแบบว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์เก็บไว้ให้อีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่ยังไหวอยู่นะรับได้
อุ้ยผมสู้ครับ
เออ
ไม่สู้ไม่มีกินครับเราต้องสู้ฮะทุกคนเราต้องสู้นะเออเศรษฐกิจแบบนี้ ใช่
แล้วทำไมพอแบบว่าเมื่อก่อนจะทำงานกับน้องๆเนาะเพราะว่าแต่พอน้องๆไม่ได้อยู่ในค่ายเดียวกันแล้วพอมาทำงานเดี่ยวเป็นยังไงบ้างพี่ คิดถึงไหม
ผมว่ามันเราค่อยๆคือพอข่าวมันออกว่าแบบว่าเออ SB5 แยกไปทำตามความฝันใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วว่าเราก็ ออกไป แยกทำนู่นทำนี่กันมาอยู่เป็นระยะระยะอยู่แล้วอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่าแบบ มันเราแยกตัวมาทำงานกันเองสักพักแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ชินแล้วล่ะแล้วก็ดีใจกับน้องๆด้วยที่แบบว่าน้องๆ ได้ออกไป มีความฝันเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอย่างคอปเตอร์กับบาสเนี่ยได้ไปเป็นนักร้องอย่างที่น้องเขาอยากเป็นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดี
เราก็มาสายนักแสดง
อืมใช่ผมรักการแสดงเต้คิมอ่ะตีเนี่ยจะชอบการแสดง น้องบาสกับคอปเตอร์ก็จะชอบเป็นนักร้อง
แต่ก็ยังแบบมีโอกาสได้คุยกันทักทายกันแบบว่าแชทหากันตลอด
โอ้ย ผมสนิทกันมากครับจนแบบเราต้องหาเวลา hang out กันตลอดอะไรเงี้ยอย่างล่าสุดเมื่อประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์แล้วก็ไปลุยกันมาตีสามตีสี่จนถึงจะกลับบ้านกัน
แฟนๆก็เลยแบบว่าเออแบบว่ารักชอบในมิตรภาพที่แบบว่ายังเหนียวแน่นของเราอะไรเงี้ยแม้ไม่ได้ทำงานด้วยกันอะไรเงี้ย่
ใช่ใช แต่ว่าคิดว่าผมกำลังคุยคุยกันไว้นะว่าแบบ วันหนึ่งอาจจะได้กลับมาแบบว่า ทำอะไรด้วยกันอีก
เออก็รอดูเนาะ
อืม
ย้อนกลับไปถามถึงเรื่องนี้ค่ะมันเป็นแบบว่าซีรีส์เหมือนมันเป็นรีเมคกันเนาะละครรีเมคเรากดดันไหมอะที่แบบว่ามารับบทที่แบบว่าคนแบบคาดหวังรอดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม ผมถามว่ากดดันไหมก็กดดันครับ เวลาใครก็ถามว่าเล่นบทอะไรแทนที่เขาจะบอกว่าบทเว้นส่วนใหญ่ก็จะพูดว่าเอ้ยบทพี่อนันต์บุญนาคอะไรอย่างเงี้ยคือเรามีบรรทัดฐานที่สูงมากๆนะครับพี่อนันต์บุญนาคเล่นไว้ดีมากแล้วก็ในอีกทุกๆเวอร์ชันที่ผ่านมาอีก2-3เวอร์ชันน่ะก็ดีทุกเวอร์ชันเลยแล้วก็ พอมาเป็นเวอร์ชันเราที่เป็นวัยรุ่นมากขึ้นเนี่ยแล้วก็บทละครเนี่ยมันถูกการเปลี่ยนแปลงให้มันยุคสมัยมากขึ้นอย่างสมัยนี้มันไม่มีแล้วนะ10 หมื่นอ่ะเขาไม่เรียกกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นบทมันก็เปลี่ยน character เองมันก็ต้องเปลี่ยนไปตามสมัยเราจะไปเอาแบบ พี่แว่นแบบสมัยก่อนก็ไม่ได้อย่างเงี้ยครับผมอันนี้ก็ทางผู้จัดเองเขาก็วางแผนเอาไว้ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องทำเต็มที่แล้วก็ทำให้เกิดความแตกต่างแต่ยัง ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรในความเป็นแว่น
อยากให้พี่คิมฝากเลยค่ะฝาก เรื่องนี้
เอาเรื่องนี้นะครับก็ฝากด้วยนะครับกับมนต์รักลูกทุ่ง2567ครับเรื่องนี้จะเป็นละครเพลงมนต์รักลูกทุ่งในอีกเวอร์ชันหนึ่งในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ ผมเชื่อว่าทุกคนยังได้กลิ่นอายเก่าๆแต่ก็ได้ความสนุกใหม่ๆนะครับผมบางคนบอกว่าดูมนต์รักลูกทุ่งไป10รอบดูเรื่องนี้ก็จะเหมือนดูใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ